สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Grand X11 นะครับ ซึ่งจะเป็นตัว Grand รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ส่วนสเปคของตัวเครื่องนะครับ ตัว Grand X11 นะครับ หน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ 5.5 นิ้วนะครับ เป็นแบบ Touch QHD นะ ตามด้วยระบบปฏิบัติการเนี่ยเป็น Android 8.1 นะครับ ส่วน CPU นะครับเป็น Quad Core MediaTek 6580 นะ แล้วก็ในเรื่องของหน่วยความจำนะครับเขาให้มา RAM 3 แล้วก็ ROM 32 เลยนะครับ ให้มาเยอะเลยนะครับ ก็ตามด้วยเรื่องกล้องนะครับ กล้องหน้าเนี่ย 5 ล้านแล้วก็กล้องหลังเนี่ย13 ล้านเลยนะครับ โดยตัวเครื่องเนี่ยจะให้แบตเตอรี่มา 3,200 มิลลิแอมป์นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูของอุปกรณ์ภายในกล่องกันบ้างนะครับ ว่าภายในกล่องเนี่ยจะมีอะไรมาบ้างนะ ส่วนอุปกรณ์ที่พ่วงมากับในกล่องนะครับ ก็จะมีอันนี้เป็นสายชาร์จนะครับ เป็นแบบ ไมโคร USB นะแล้วอันนี้ก็คือหูฟังนะครับ เป็นหูฟังแบบ in-ear นะครับ หัวชาร์จนะครับ เป็นอะแดปเตอร์นะครับ ดูจากทรวดทรงแล้วน่าจะประมาณ 1A นะ อันนั้นแน่นอนครับผมแบตเตอรี่ 3,200 มิลลิแอมป์นะครับ อันนี้เป็นคู่มือการใช้นะ แล้วนี่ก็เป็นใบประกัน ซึ่งตัว Grand X11 นะครับ รับประกันอยู่ที่ 1 ปีนะ และนี่ก็คือเคสใสนะ เป็นเคสใสสำหรับ Grand X เลยนะครับ เฮ้ยสวยอยู่นะ แล้วก็นี่ครับผมเป็น ฟิล์มกระจกนะครับ ส่วนสีผมเลือกสีดำมารีวิวนะครับ ถือว่าสีดำนี้ก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะนี่คือหน้าจอของนั้นตัวเครื่องนะครับ โดยหน้าจอของตัวเครื่องเป็นแบบมีขอบนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Home เป็น On Screen นะ ด้วยหน้าจอ 5.5 นิ้วนะครับ ส่วนการใช้งานของตัวเครื่องนะ การปัดการ touch screen นะครับ ถือว่าไหลลื่นตามนิ้วมือเลยนะ เนี่ยปัดจุ๊บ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  ก็ส่วนการเข้าแอปพลิเคชันหรือว่าโปรแกรมเนี่ยก็ถือว่าลื่นไหล smooth มากนะ ปัดขึ้นปัดลงนะ ถือว่า ไหลตามมือเลยนะครับ ซึ่งภาพที่ออกมาเนี่ยใน YouTube นะครับก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ และเสียงที่ออกมานี่ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะ ในส่วนของกล้องนะ กล้องหน้า 5 ล้านกล้องหลัง 13 ล้านใช่ไหมล่ะเฮ้ยกล้องหลัง 13 ล้านนี่ถือว่าเอาเรื่องเลยนะครับ ลองถ่ายใหม่อีกสักรอบนะครับ นั่นก็คือภาพที่ได้นะ ก็ถือว่าเอาเรื่องเลยนะครับ กล้องหลัง 13 ล้านนี่ถือว่า เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะ ผมบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้สายถ่ายรูปเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ gameplay นะครับสำหรับ ROV แล้วก็ Free Fire เนี่ยถือว่าเล่นได้ค่อนข้างลื่นไหลเลยนะครับเล่นได้ค่อนข้างลื่นนะ แล้วก็ smooth ด้วยนะครับ ภาพกราฟิกของตัวเกมเนี่ยอาจจะตั้งไว้ที่ระดับ low ถึง medium นะครับ ถึงจะเล่นได้ค่อนข้าง smooth นะ โดยรวมของตัว Grand X11 นะครับ เกมก็เล่นได้นะครับ YouTube หรือว่า Facebook เนี่ยก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ใช้งานได้ครอบคลุมนะครับ ถ้าเทียบกับราคาแล้วเนี่ยถือว่าคุ้มในคุ้มเลยนะครับแล้วก็สำหรับสายถ่ายรูปนะครับ ถือว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับกล้องหลังนะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ Grand X11 นะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ